อน ท่าน นาวาอากาศเอกอธิคุณคงมีประธานคณะทำงานรองนายกรัฐมนตรี ของท่านพิพัฒน์รัชกิจประการท่านรองอธิการ มหาวิทยาลัยทักษิณท่านปลัดจังหวัดท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดท่านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านรักษาการพัฒนาการจังหวัดท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่านรองประธานหอการค้า ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับรวมถึงผู้จัดนะครับท่านประมงจังหวัดและก็หุ้นส่วนโดยท่านพาณิชย์จังหวัดนะครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ ก็ท่านรัฐศาสตร์ชิดชู ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ในตอนนี้นะครับในห่วงของปลายปีงบประมาณท่านก็ เล็งเห็นถึงความสำคัญ ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชน ซึ่ง ในฐานะที่มีอาชีพประมงก็ดีเครือข่ายผู้ประกอบการต่างๆได้มีพื้นที่สร้างสรรค์ที่จะ ได้มาพบปะกันได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันได้มากระจายสินค้าได้มา เปิดตลาดนะครับ ให้ผู้ประกอบการ พบผู้บริโภคนะครับ ก็ ต้องขอบคุณท่านรัฐศาสตร์นะครับซึ่งหน่วยดำเนินการก็ท่านประมงและท่านพาณิชย์ก็รับลูกไปดำเนินการนะครับตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่5ตุลาคมนี้นะครับพี่น้องชาวพัทลุงแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงรวมถึงใน ช่วงห่วงเวลาตั้งแต่วันนี้วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ ทั้งพี่น้องชาวพัทลุงพี่น้องนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดพัทลุงนะครับใน กิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับงานประมงแควก็ดีงานโพนขององค์